ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่จูน
เฮ้ย เอาหลังกูไม่ขายให้แล้วนะ
ขอบคุณพี่แมน
หาเลย
มึงขายอะไรให้มันเนี่ยดีขนาดนี้
กูกูขายเบนซินให้มันเนี่ย อาหารนั่งชงเบนซินกินนะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แล้วมายืนแอคอะไรเนี่ย มึงยืนแอคจังเป็นไร
เฉวใจ
ฮะ
เฉวใจ
สูงเกินไป
ให้เฉวใจ
มาถึงประเทศไทย
ไม่ใช่เด็บขาดใจ
ก็ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
รับมันขึ้นมา
อ่าเอาม้ามึงเลย ขึ้นมาดิ
ขึ้นไป
จะขึ้นมาไหมเนี่ยขึ้นมา
เสียวตาสวตา
ก็รู้แล้วจะดึงให้นี่ไง
เสียวตา
อ่า ขึ้นมาดิ ขึ้นมา
เจ๊เตี่ย
นั่งเลย
เจ๊เตี่ยนะ
อะไรกางเกงเปียก
เจ๊เตี่ย
กางเกงเปียก
ตีตีไหน ไหนเจ๊เตี่ย
อุ้ยตายแล้วเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย นี่อีหนูเป็นผู้หญิงไม่ต้องโชว์ ยืนให้มันเรียบร้อย
โอ้โห โหอีไหนลองเอาใหม่ดิ เออไอเนี่ยน่าชื่อโมโตจังมากกว่าอีก
มันของญี่ปุ่นมัน
เป็นก้อน
สวัสดีครับสวัสดี
กำเสีย
ฮะ
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ
กำเสีย
กำเสีย
ว่า
เฮ้ยคุณคนงี้มาจากประเทศอะไรเนี่ย
เจียน เป็นคนเจียน
เออกูรู้แล้วว่ามึงเป็นคนจริง
เจียงคงเจียง
ก็คนจริง
แบบ อรซอน
ใครอรชรนะ
นี่อรซอน
เขาไม่ได้มาพี่จอนไม่ได้มา
เขาคล้ายกันเฉยๆ
เออ
ขอบคุณอรซอน
เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้รู้จักกัน
ขอบเขียนคิ้วเป็นพรเทพเลย
น่ะ ไอ้นี่มึงชักอำจังเลยมึงเป็นผีไหมเนี่ย
เออ
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะขี่ม้าเมื่อกี้
ดีแล้วดีแล้วเดินทางมาด้วยม้าใช่ไหม
มา
เป็นคนประเทศจีน
เป็นของเจียง
เป็นคนจีน ชื่ออะไร
หนูว่า
จ้ะ
ชื่อ กีเหา
กีเหา
เจียงชื่อกีเหา
มาทำอะไร
ปะเกาเอง
เฮ้ย
ฮะ
เขามาเลือกคู่มึงจะมาเกาอะไรล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเลือกคู่ฮ่า
เออชื่ออะไรนะ
กีเหา
กีเหา
ฮ่า
มีแท้ไหมนามสกุล
มี
ว่า
หลีเกี่ยวหวด
อ่ะหลีเกี่ยวหวดก็
เออ
ลวด
ลวดเกี่ยว
อ่า
แม่
ล่วงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
กีเหาหลีเกี่ยวหวด
อ๋อเป็นชื่อ
จะมาเลือกคู่
อะ
จะมาเลือกคู่
จริงเหรอ
แมน
อีหลีติ
เลือกคู่
โอ้โหไว้ไม่เที่ยว
แล้วบ้านนี่มีฐานะร่ำรวยอะไรบ้างไหม
เอาบ้างก็พอมีฐานะอยู่
เอ้ย
ร่ำรวยใช่ไหม
ร่ำรวย
เออ
คนจีนนะเขาต้อง ห้อยผ้า ต้องห้อยผ้าอย่างนี้คนจีนน่ะ ราชวงศ์อ่ะ เออ ต้องห้อยผ้าแบบคนจีนไม่เคยดูงิ้วไงวะ
ห้อยบงไม่เท่าไหร่ห้อยล่างน่าเกลียด
ดีแล้วมันเรียบร้อยดีเป็นคนจีนเราก็ต้องถืออย่างนี้แหละ
เขายิ่งว่ากูแต่งตัวสกปรก
เราเป็นราชวงศ์เราจะสกปรกอะไรล่ะ
ราชวงศ์อะไรกูเป็นชาวบ้านธรรมดา
เอาเป็นใครเป็นจากไหน
อ๋อเป็นอาคุงพ่อมีอาชีพ
อาชีพอะไรจ๊ะ
ถอกเขีย พ่อมีอาชีพถอกเขีย
อะไรนะ
ทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่งถอกเขีย
ยังไงวะ
ก็แบบพ่อพ่อพ่อเป็ดเหียไปกลางทะเลพอถึงทะเลปุ๊บเป็นเหียลงน้ำเลยอ่ะ
อ๋อพ่อมีอาชีพทอดแห
อ้าถอกเขีย
มึงก็พูดดิทอดแหมึงมาถอกแหทอดแห
ก็ถอกเขียถอกเขียกูเป็นของเกียงกูพูดไม่ชัดนะไอ้เยี่ยเพียด
เออ
กูพูดไม่ชัด
พ่อมีอาชีพทอดแห
เพราะมีอาชีพถอกเขีย
ทอดแห
นี่จะเล่าให้ฟังว่าไงพ่อไปเหียไปเลย
แบกแหไปเลย
ไปกลางทะเลพอถึงทะเลพ่อพ่อไปเหียลงน้ำเลย
เหวี่ยงแหลงน้ำ
เออพ่อหนูก็นั่งจ้องมองเหียอยู่นั่งน่ะ
นั่งจ้องมองแห มึงนี่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆอีเวน
ใจเย็นเนี่ยมันไม่ได้เล่นหนัง ไม่ได้เล่นเป็นปีเลยให้เวลากูเตรียมตัวก่อน
เออพ่อนั่งจ้องอะไร
จ้องเหีย โอ้พ่อก็นั่งจ้องมองเหียอยู่พักนึงอะ เออนั่นแหละเหียมันก็ไม่ขยับเลยอะ
เออ
มันไม่รู้สึกอะไรเลยนะนะพ่อก็นั่งจ้องมองเหียไว้แล้วทีเนี้ยสักพักได้ยินเสียง
อะไรวะ
ไอ้
เสียงอะไรวะ
ปลาปลาตอกเหียเว้ย
อ๋อ
ปลา
ก็ต้องแห
ไอ้ปลาปลาแล้วตอกเหียแล้วโอ้ทีนี้พ่อกูสนุกเลยมองเหียมังเลยทีนี้
ปลาแล้วตอดแห เออ เออ
อ่า
เออพอปลามันตอกเหียเจ๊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 พ่อก็ดึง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 เหียอ่ะเออสักพักหนึ่งพ่อกูร้องอุ้ย
ดึงอะไร เออ เออ
เป็นไรวะ
ไอ้แม่งเอ้ยปลากัดปลากัดเหียเว้ย
ทำไม เฮ้ย
ไอ้ปลาไม่กัดเหียแล้ว
ปลามันกัดแหแล้ว
แสดงว่ามันเตะเหียพ่อกูแล้ว
มันติดแห
พ่อกูก็ดึงเหียใหญ่เลย
เออดึง
ดึงไปดึงมาดึงไอ้ห่าเหียไม่ขึ้นเว้ย
มันทำอะไรวะ
ทำไม
เหียติดต่อ
แหติดต่อ
ไอ้เหียติดต่อเลย
เออ
เหียมันติดต่อไง
มึงเจอกับมันบ่อยอ่ะ
เออ
พอเริ่มโมโหแล้วทีนี้มัน เจออะไรวะ
มึงเจอแหบ่อยอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะมันเป็นเหตุตรงตะกุง นั่นเนี่ยพ่อก็
ตอนแหว่า
ไอ้
อ้าวมึงดึงแหดึงแห
ดึงแห
ยังได้ลูกไข่เด้อ นั่นน่ะพ่อกูก็ดึงเห็นดึงไปดึงมาพ่อกูดึงปลั๊ก
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เจ้ากรรมเหียคักเลย
โอ้ แผลขาดเลย
พอเหียคักปุ๊บ
หากินไม่ได้
มันหากินไม่ได้แล้วพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจไปเหียกลับมาบ้าง
เออ อืมแบกแหกลับมาบ้าน
แบกกลับมาบ้าง
เอามาทำอะไร
ให้แม่เนี่ยเย็กให้
เดี๋ยวก่อนแม่ทำอะไรเนี่ย
แม่มีอาชีพเย็บจักร
อ๋อแม่มีอาชีพเย็บจักร
เขียมมึงรู้จักอะเขียมอะเขียมสอยเหีย
เข็มสอยแห
นั่นแน่เขียมอะเขียมแหลมๆนั่นน่ะแม่กูแทงเหียเลย
เออ
เออนั่นแน่พอพอกูก็ไปเหียกลับมาบังไว้ว่างั้นแม่กูก็นั่งนั่งเขียมมาร้อยเข็มอะแม่กูก็นั่งสอยเหียไว้
เออเออ นั่งสอยแห
เออสอยเหียเย็กกังไปเย็กกังมาพ่อกับแม่กู
เย็บกันไปเย็บกันมา
ตอนนั้นแน่พ่อกับแม่กูมานั่งเย็กกังอ่ะ
เออ
ตอนนั้นแน่เขาสองคนก็ร่วมด้วยช่วยกังเย็กเขาก็เย็กกังปลาเย็กสอยเย็กสอย
เย็บกันไปเย็บกันมา
เย็กสอยสอยครึ่งสอยลงสอยครึ่งสอยลงสักพักหนึ่งพ่อกับแม่กูทะเลาะกัน
เอาทำไมวะน่ะ
พ่อกูเย็กไม่เป็นไงเย็กหีขาดเลย
โอ้โห
โอ้โหตายฮะ
แผลมันขาดเลยเนี่ยน่ะ
แม่โมโหจัด
แต่พูดถึงเรื่องเย็กนี่เย็กเก่งกันทั้งบ้านอ่ะ
จริงเหรอ
หุย
จริง
จริงใช่ไหม
อันนี้กูคงที่ไหนเนี่ย กูคงเจียง
เออสำเนียงมันได้
เออ กูเล่าถึงไหนแล้วเนี่ย
ได้
เย็บกันทั้งบ้าน
พ่อเนี่ยเย็บเย็บแผลขาด
พูดถึงเรื่องเย็กนี่เย็กเก่งกันทั้งบ้างนะ
โอ้ย
เย็บเก่งกันทั้งบ้านเลย
พี่สาวก็เย็กเปง
เออ
พี่ชายก็เย็กเปงพี่สาวกูนี่ไล่เย็กโทษราชอาณาจักรเลยตอนนี้พี่สาวกูตายคาจักไปแล้ว
อืม ทำไมอ่ะ
มังเย็กทั้งวันทั้งคืน
เออช็อกไงช็อก
มรดกตกทอดมาถึงพี่ชาย
เออพี่
ใครอ่ะ
พี่เบียด
พี่บิ๊ก
พี่เบียดเนี่ย อู้นี่ผู้ผู้กับผู้ไปคุมเบียด
มึงพูดเรื่องนี้เหมือนองค์หญิงก็ภูมิใจไงไม่รู้เนี่ย
แสดงว่าองค์หญิงนี่อยากเห็นต้องตะกุงกูอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
นั่นไงโอ้โหไอ้เบียดเนี่ยเย็ดทั้งวันทั้งคืน
เย็บทั้งวันทั้งคืนเลย
ไปไล่เย็กที่นู่นที่ไล่เย็กที่นี่ที่
ลูกค้าเขาเยอะเลย
ล่าสุดไปนองนครสวรรค์
เออ
มึงเชื่อมั้ยมันโกหกเมียมาว่าจะออกไปเปลี่ยนแบต
จริงดิ
มันไม่ได้เปลี่ยนแบต
แล้วมันไปทำอะไร
ไอ้ไปมันไปหาเย็ดแถวนั้น
ไปหาลูกค้าเย็บผ้าแถวนั้น
ลูกค้าโทรมาให้จะอยู่กับเมียก็เกรงใจก็เลยโกหกเมียว่าออกไปชักแบต
ไปชาร์จแบต
ไปเปลี่ยนแม็กด้วย
เออเออเออ
นั่นแหละไปกับเจ๊สองคนไปเย็ดกันสองคน
อ๋อไป เย็บกับพี่เจี๊ยบเหรอ
ลูกมือลูกมือ เออลูกมือนั่นแน่
แม่ร่วมมือ
เขาช่วยสอยเข็มไงเอาได้สอยเข็ม
ไปช่วยกันสอยเข็ม
เออ
โอ้เดี๋ยวพี่ชายกูได้รางวัลนะ
ได้รางวัลด้วยเหรอ
ได้รางวัลด้วยเขากะโหลกเยก็ไล่
ว้าว
ตีลังกาเยก็เปง
อืม
นี่ตอนนี้เขาไล่ฉายาแล้วอ่ะ
ว่า
เป่งจ่อมยุคผู้ยอดเจี๊ยบ
พี่บิ๊กเนี่ยไปจอมยุทธเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
อะไรไอ้น้องอีกคนล่ะ
มึงมึงจะเอาใครอ่ะ มึงระบุตัวมาเลยสัตว์ผู้ไม่ดีมีเรื่องเยอะ
ไอ้บองอ่ะไอ้บองอ่ะ
เอา เออไอ้บอลก็ได้
ไอ้บอลอ่ะ
ไอ้บอกว่า โตแต่ตัว
เออ
เขาเย็กเนี่ยเขาใช้แค่ข้อไอ้บองเย็กทั้งตัวเลย
ก็เขานั่งจักไง
ลูกค้ามาบอก
อ๋อเหรอ
ลูกค้าบอกไอ้บองไปทั้งตัวเลย
มันเหยียบจากไงมันปั่นจากไง
ตายแล้ว
และกลัวกลัวจะไม่รู้ว่าไม่กลัวกลัวคนจะไม่รู้จักมีเปิดคลิปไปดูด้วย
เออ
แน่
เอาเขาโฆษณาไงว่าสินค้าเขาเย็บจักรได้
ก็มานั่งดูวิธีการ
เอ้ยแล้วอีกคนน่ะไอ้ไอ้ไอ้น้องคนกลางอ่ะ
เอ้ยมึง มึงว่าพรุ่งนี้พองทิพย์จะเล่งเมืองเราวะ
โอ้เขาไม่จังไรเท่าพวกเราแล้ว
นั่นไงไอ้บอกเออ
ไม่ใช่อะไร
ช่างมาเหอะมันยังเหล็กอยู่
เออเออแล้วไอ้น้องคนกลางไอ้เบลไอ้เบลเออ
ไอ้คนกลางไอ้เบลอะ
กูว่าข้ามขั้นตอนไปเหรอ
เอ้ยไม่ต้องข้ามหรอกอยากรู้ว่าตอนเช้านะเขาตื่นมาเย็กนะจริงไหม
เฮ้ยกูอยากรู้
เขามีลูกมีเต้า
แล้วพอตอนเช้ารู้สึกว่าจะกลับช้าเลยเปลี่ยนเวลามาเย็กตอนเที่ยงนะจริงไหม
มันก็แล้วแต่
ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยก็สั่งเสีย จริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดไปงานค้างแล้วถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยจะต้องมีสองจริงไหม
ไอ้ สัตว์นี่เสือกเรื่องชาวบ้าน
เขาแค่อยากรู้ข้อมูล
แม่งเสือกเรื่องชาวบ้านมึงอยากเลิกคบมันเว้ย
เขาอยากรู้ข้อมูลเฉยๆเรื่องเย็บผ้า
เดี๋ยวไอ้เบลรู้ไอ้เบลถีบนั่งอะมึงอะ
เชิญเชิญด้านในดีกว่าเชิญด้านใน
ไอ้ ไปไปสงสารเบลอะ สงสารไอ้เบลอะ
ว่ายังไงเมตตา
อ่า
เรื่องเย็ดกันเหรอ
หรือว่า
เอ้ย ไม่ใช่เรื่องมึงเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
เป็นสาวประเทศไหนจ๊ะ
ประเทศเอ่อ จีนพระเจ้าค่ะ
สาวจีนลูก
โอ้โห
พี่สาวจีนว่าอย่างนั้น
หากินเก่งนะ
โอ้โหจริงเหรอ
ก็ดีแล้ว
ใช่
ทำมาค้าขายลูก
ช่วงนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศเราค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ก็ดีเหมือนกัน
ดีลูก
เขาจะมาใช้สิทธิ์เลือกคู่ใช่ไหม
ไอ้ มานอนอะไรเนี่ยลุก
ลุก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 
นี่แหละของของจริง
ไหนนอนใหม่สิ
นอนนอนนอนดีดี
นอนใหม่นอนใหม่
ตะปิ้งมาเลอเลย
ไม่ไหวพี่
ทำไมเรา
พับเปียกอะ
นอนนอนเร็วพระองค์ท่านชอบ
อ่า
พับเปียกแล้วพอพับแล้วมันปวดอะพี่
เออแล้วนะจะได้รู้สึกความรู้สึกเมียมึงบ้าง
นอนนอนนอน นี่
แม่งเห่อหนังเหลือเกินไปให้เมียทำ
เอ้าแกอยากเป็นเท้าศรีสุดาจาง
ไหน
แม่งตอนจะมีรายการแม่งไปทาหน้าให้เหมือนไอ้นี่ด้วย
โอ้ อุ้ยเสด็จแม่
ว่ายังไงลูก
ผู้หญิงคนนี้ดีนะพี่ยักษ์
ทำไมลูก
น่ารักเนี่ย
น่ารักยังไง
เจอครั้งแรกเอาขนมเปี๊ยะมาถวายเลย
กูนั่งไม่ได้เลย
โอ้โหแม่จะโวยขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มด้วย
ไหวไหมจ๊ะไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
โอ้โห ทำพับเป็ดไปจากไข่เค็มกลายเป็นไข่ทะลักมาแล้ว
ไม่ใช่ขนมปังไส้ทะลัก ไหน
สาวจีน
สาวจีนพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
เป็นคนมีกระตังนะดูนั่นน่ะ ผมยังเป็นสารกระตังเลยเห็นไหม
อายเขาอายเขาเขิน
อายลูกอุ้ยน่ารักนะ
โอ้โห
คิ้วจะเฉียวตีนผมอยู่แล้วดูที่เนี่ย
ดูเห็นไหม กางเกงข้างใน ใส่กางเกงลายเลื้อนกวางซะด้วย
เสือดาว
เสือดาว
สีดาวสีอะไรเนี่ย
เสือดาว เสือดาวเสือดาว
คนจีนกระหม่อมฉันสนใจนะพี่ยักษ์คนนี้
ถ้าสนใจถ้าชอบแม่สนับสนุนลูก
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอ ลองเจรจาทำความรู้จักเบื้องต้นก่อนละกัน
ดีลูก
เขาอายเขาอายเขาเขินเขามาครั้งแรกการเลือกคู่
อะไร
ตื่นเต้นไปหน่อย
เออน้องสาว
ไอ้ เขาจะคุยด้วยแล้ว
นี่นี่คืออะไร
อย่าเพิ่งเขิน มาคุยกับเราชัยสุริยะก่อน นี่ห่าว
ฮะ
นี่ห่าว
มาแล้วไม่หนีหรอกไม่เห่าด้วย
อืม เขาทักทายมึง
เขาว่าไง
นี่ห่าวคือสวัสดี สวัสดีกลับเป็นภาษาจีน
เห่าเห่าห้องห้อง
อันนี้อะไรนะ
สวัสดีตอนห้าทุ่มกว่า
อ๋อ จีนที่ไหนพูดอย่างนี้
เป็นอะไรจ๊ะ
เริ่มแสบแล้วค่ะ แสบค่ะ
อ๋อเวลาอายนี่จะรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวใช่ไหม你叫什么名字？
ฮะ
你叫什么名字？
อะไรเจียวเจียว
อืม เขาถามชื่อมึง
อ๋อถามชื่อ
เออบอกชื่อไป
กูชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ
อะไรคันๆน่ะ
ขังเหี้ยน่ะ ขังอะไรอ่ะไม่ใช่มึงง่วงนะ
เออเออเออ อะไรเกี่ยวหวด
อี อี
กันค่ะ
เอาแม่กระซิบกูว่าเก่าอะไรเมื่อกี้
ไปจำนามสกุลก็ได้
ก็ชื่อมึงอ่ะ
โอ้แม่จะพูดอย่างพูดไม่ชั่วเกอ กีเหาหลีเกี่ยวหวด
ฮะ
แม่แม่ก็มานั่งเกาส่งเออ
ยุงมันกัด
กีเหา
กีเหาหลีเกี่ยวหวด
อันนี้ชื่อเขาแล้วก็เราถามเป็นภาษาจีนถามชื่อเขา
เหมียงตีกับหมังป๋อ
อันนี้แปลว่าอะไร
เดี๋ยว
คุณผู้ชายคงชื่ออะไร
อ๋อ
อันนี้มาจากจีนที่ไหนจ๊ะเนี่ย
อันนี้จริงตองใต้
อ๋อและถามใหม่อีกรอบสิ
เกียม เกียม เกียมนี่คือชื่อ คือแบบว่าภาษาวัยรุ่นไงชื่อ
เออแล้วแต่มึงเลย
เกียม
อะไรจ๊ะ ทำไมมันสั้นจังอะรอบนี้
กูจะเอายาวอีกจะไม่ไล่แล้วเมื่อกี้
แล้วก็พูดดีๆเป็นภาษาจีนสิ
หมังกีก็ตีหมอ ฝนทวด น้องก็หด ให้เพียคอย ฝนก็ตรวจลงปล่อยปล่อย พี่ยืนคอย อยู่หลังบ้าน พี่ยืนตักฝนคอย โอ๊ย ตีซะเจ็บอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เออพี่ว่า
เอาเพลงนี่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 
เพลงอะไร
ร้องเพลงจีนแต่ว่าภาษาไทยอะมันฟังดูไม่เพราะไงก็ไม่รู้
ออกจากเพลงเจน
เอาเพลงจีนเพลงจีน
มึงมีดนตรีให้กูปะล่ะ
เออ
ทำไมขาดดนตรี
อ่ะทำดนตรีให้ด้วย
เป็นคนจีนต้องร้องเพลงจีนสิ
อ่าได้เลย
อ๋อลืมไปพี่เขาเตรียมดนตรีมา
เออ
สีหลังหมีแล้วก็จีหลังเหวงเสียงแล้วก็ปุ๋ยหลังกิ้ว โอ้ยฉีหลังจังหลังสีหลังกึ๋มจิงแล้วก็หมิงหลังเปง
อ๋อ เพลงนี้นี่เอง
โอ้ยเจียจางโอ้ยโอ้ยเสียหลังว่ะสีแล้วก็บวมหลังแตก โอ้ยจะโอ้ย
เอ้า ทำไมเพลงสั้นจังจ๊ะ
มึงไม่ร้องต่อ
เห็นน้ำตาฉันไหลไหม ไปร้องมั่งไป
เออ
เดี๋ยวกูทำมึงร้องไล่กูรู้เดี๋ยวกูทำดนตรี
อะทำไม
เอ้า
ให้
นี่ทหารเราทำไมจะร้องไม่ได้เราเปิดหนังจีนให้ดูตลอด
ร้องได้
เพลงมึงร้องเพลง ร้องเพลงมึงเพลงซิกอยู่ใช่ไหม วังนี้ฝ่อแน่ซิกมึงอ่ะ มึงร้องมึง
เดี๋ยวมาทำจังหวะให้กูเลย
อ่ะเดี๋ยวกูทำดนตรีให้
โฉแล้วก็จังหลังป่องจังเจ๊จังแล้วก็แต่งเจ๋งจงปังนังหนิงหน่วงช้างก็อีเจ๊ปอยทีหน่วงอีกาห้าจะประจวงจีจ้าจับฟ้าแกดีจ่าจีเป้
เอ้า
เยี่ยไม่มีจังหวะให้สวมเลย
เพลงเดียวกันเปล่า
ทำไมยังไม่ถึงท่อน
แม่งเจอลิเกรู้มาก
โอ้นี่ จีนผสมอินโดนีเซีย มีอีโก้อะไรด้วย
ฉันไม่อยากร้อง ฉันอยากกลับบ้างแล้ว
มีความสามารถอะไรอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรไหม
อ่ะอ่ะเอาไง เต้งเต้งเต้ง
อะไรนะจะมาอะไรนะ
กลางเต้ง
อ๋อจะมานอนที่นี่เลยเหรอ แต่ว่าเราแสดงคืนเดียวนี่
ไม่ใช่กลางเต้งโชว์กลางเต้ง
เออ มาขายเต็นท์ และจะนอนที่นี่ยุงไม่เยอะ
ไอ้ ไอ้ไอ้เนี่ยเมียวเสียดอะ
ฮะ
เมียวเสียดกลางเตียง
อ๋อ จะมาดูกระดูก museum เขาเรียก museum
ไอ้ติ้วมือครึ่งเลย
พิพิธภัณฑ์ อ๋อเต้น
เต้นเขาโชว์เต้น
ระวังตกเวทีนะ
น่ากลัว หยุดเต้นทำไมจ๊ะ
อ่ะเป็นไรล่ะอันนี้ไม่นี่ไม่
สงสัยจะผิดท่า
คอ คอมันเคล็กลูก
ขอเค้กเหรอจ๊ะ
ฉันกลับแล้วฉันไม่อยากมีผัวแล้ว
อ้าว แหมถ้าเต้นต่ออีกนิดนึงนี่เลือกแล้วนะเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าเต้นต่ออีกสักนิดนึงเนี่ยจะเลือกแล้วเนี่ย
ไม่เอาหรอกฉันไม่อยากมีผัวซาเดียด
อันแล้วจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้างเนี่ยผมเขิมขาดหมดแล้วล่ะ
แล้วทำไงทีนี้
โอ้เก่า